สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานไป 7 เสร็จไป 3 เข้ามา 2 และยกไป 2 ครับ 2 คู่ที่ยกก็มีท่าเรือชนะอยุธยายูไนเต็ดแค่ 2-1 แล้วก็กาลาตาสรายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ครับ ส่วน 3 คู่ที่ตายเนี่ย BG ชนะเซบูแค่ 2-0 นาโปลีแพ้เชลซีคาบ้าน 2-3 แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ครับ 2 คู่ที่เข้าก็มีบุรีรัมย์ถล่มแทมเปเนสโรเวอร์สไป 4-1 แล้วก็ลิเวอร์พูลอัดคาราบักไป 6-0 ครับ ยังไงวันนี้เรามาเรียนต่อครับ และวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 มกราคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่เช่นเคยครับ ซึ่ง 7 คู่วันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกทั้ง 7 คู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่เกมระหว่างสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าจะเปิดสนามวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวกจากออสเตรีย คู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเราครับ ในรายการนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยแข่งมา 7 นัดชนะ 6 นัดแพ้แค่นัดเดียวยิงได้ 11 ประตูเสีย 4 ประตูเก็บไป 18 คะแนนเป็นรองจ่าฝูง และผ่านเข้าเล่นรอบน็อกเอาท์เป็นที่แน่นอนแล้วครับ ขณะที่อาร์เบซันส์บวกเนี่ยอยู่ที่ 28 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 2 แพ้ 5 ยิงได้ 8 ประตูเสีย 12 ประตูเก็บไป 6 คะแนน แต่ก็ถือว่ายังมีลุ้นเข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟอยู่นะครับ ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่ที่ 3 ครับ จากการแข่ง 23 นัดเก็บไป 46 คะแนน ขณะที่อาร์เบซันส์บวกผลงานลีกออสเตรียนำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง 17 นัดเก็บไป 32 คะแนนครับ ผลงาน10นัดหลังสุดรายการในแอสตันวิลล่าชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด นัดล่าสุดวิลล่าเพิ่งจะบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลในเกมลีกมา2-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยสิงห์พยองทำกำไรไป 7 นัดขาดทุน 2 นัดครับ ขณะที่อาร์เบซันส์บวก10นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดอาร์เบซันส์บวกเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะบาเซลในรายการนี้ไป3-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยเรดบูลซันส์บวกทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านตอน 1.25 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งแอสตันวิลล่าดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรายการนี้เนี่ยถือว่าแอสตันวิลล่าฟอร์มดีกว่าเรดบูลซันส์บวกครับ คือวิลล่าในรายการนี้แข่งมา 7 นัดชนะไปถึง 6 นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น และผ่านเข้าเล่นรอบน็อกเอาท์เป็นที่แน่นอนแล้วครับ ในขณะที่อาร์เบซันส์บวกเนี่ยแข่งมา 7 นัดชนะแค่ 2 นัดแพ้ไปถึง 5 นัด ถ้าอยากไปต่อเกมนี้ต้องชนะวิลล่าให้ได้สถานเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปลุ้นเงื่อนไขอื่นๆอีกต่อไปครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้แอสตันวิลล่าได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาชนะเรดบูลซันส์บวกได้ครับ 1 เม็ดน่าจะมาลุ้นไม่2เพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้แอสตันวิลล่าชนะเรดบูลซันส์บวก 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่แอสตันวิลล่าจะชนะเนี่ย 65% ส่วนเรดบูลซันส์บวกโอกาสชนะ 15% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่แอสตันวิลล่าได้สมรายเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ที่ 2 เซเวนาสเวสดาหรือว่าเรสตาเบลเกรดสโมสรของเซอร์เบียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบีโกจากสเปน คู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 3ครับ เจ้าบ้านเซเวนาสเวสดาตอนนี้อยู่ที่ 11 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 6 ประตูเสีย 5 ประตูเก็บไป 13 คะแนน ขณะที่เซลตาบีโก้เนี่ยอยู่ที่ 14 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 4 นัดแพ้ 3 นัดยิงได้ 14 ประตูเสีย 10 ประตูเก็บไป 12 คะแนนครับ ส่วนผลงานในลีกเซอร์เบียตอนนี้เซเวนาสเวสดาเป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 20 นัดเก็บไป 45 คะแนน ขณะที่เซลตาบีโก้ผลงานในลาลิกาสเปนตอนนี้อยู่ที่ 7 ครับ แข่ง 21 นัดเก็บไป 32 คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยเซเวนาสเวสดาชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะมาโมในรายการนี้มา1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเซเวนาสเวสดาทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 2 นัด ส่วนเกมที่เหลือเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องไม่เปิดราคาครับ ฝั่งเซลตาบีโก้10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดพลาดท่าบุกไปถูกเรอัลโซเซดาดอัดในเกมลีกมา 3-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเซลตาบีโก้ทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เซเวนาสเวสดาเจ้าบ้านต่อ 0.25 ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเซลตาบีโก้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเซลตาบีโก้เพิ่งจะบุกแพ้เรอัลโซเซดัดในเกมลีกมา1-3 ก็จริง แต่ว่าก่อนหน้านั้น 4 นัดเนี่ยเซลตาบีโก้ชนะรวดเลยนะครับ รวมถึงในรายการนี้นัดล่าสุดที่เซลตาบีโก้เปิดบ้านเอาชนะลิวจากฝรั่งเศสไป2-1 ด้วยครับ และถ้าว่ากันเฉพาะผลงานในรายการนี้เนี่ยถือว่าเซเวนาสเวสดาไม่ได้เหนือกว่าเซลตาบีโก้ขนาดนั้นครับ คือทั้ง 2 ทีมเนี่ยแข่งมา 7 นัดต่างก็ชนะ 4 นัดเท่ากันนั่นเองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเซลตาบีโก้จะบุกไปเยือนถิ่นเซเวนาสเวสดาเนี่ยแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เซเวนาเซเวสดาชนะเซลตาบีโก้ 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เซเวนาเซเวสดาเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 40% ส่วนเซลตาบีโก้โอกาสชนะ 30% และโอกาสเสมอกัน 30% ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเซลตาบีโก้สู้ได้และสกอร์น่าจะไหลไปทางสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเซลตาบีโก้ยิงโชว์สัก 2-3 เม็ดครับผม คู่ต่อมาลิวสโมสรของฝรั่งเศสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไฟบวกจากเยอรมนีเตะกันเวลาตี 3ครับ ในรายการนี้ลิวเนี่ยแข่งมา 7 นัดชนะ 3 นัดแพ้ 4 นัดยิงได้ 11 ประตูเสีย 9 ประตูเก็บไป 9 คะแนนอยู่ที่ 21 ครับ ขณะที่ไฟบวกเนี่ยแข่ง 7 นัดชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดยังไม่แพ้ใครเลยครับยิงได้ 10 ประตูเสียแค่ 3 ประตูเก็บไป 17 คะแนนอยู่ที่ 3 ครับ ส่วนผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้ลิวอยู่ที่ 5 ครับแข่ง 19 นัดเก็บไป 32 คะแนน ขณะที่ไฟบวกผลงานในบุนเดสลีกาเยอรมันอยู่ที่ 7 ครับแข่ง 19 นัดเก็บไป 27 คะแนนครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังชมรายการลิวชนะ 4 นัดแพ้ 6 นัด 5 นัดหลังลิวแพ้รวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งถูกสตาร์บุกอัดในเกมลีกคาบ้านไป 4-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยลิวทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 7 นัด 6 นัดหลังขาดทุนทุกนัดเลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากเยอรมนีอย่างไฟบวกเนี่ย10นัดหลังสุดรายการชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโคโลนในเกมลีกไป 2-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยไฟบวกทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ลิวเจ้าบ้านต่อ 0.5 ครับขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 2.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนุนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของไฟบวกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะลิวเจ้าบ้านผลงานช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพิ่งแพ้รวดมา 5 เกมติดนัดล่าสุดถูกสตาร์บุกอัดคาบ้านไปถึง 4-1 ในขณะที่ไฟบวกเนี่ย8นัดหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น 2 นัดหลังไฟบวกชนะรวดเลยครับ และถ้าว่ากันเฉพาะผลงานในรายการนี้เนี่ยไฟบวกก็ถือว่าทำได้ดีกว่าลิวครับคือไฟบวกในรายการนี้แข่งมา 7 นัดพวกเขายังไร้พ่ายและเก็บชัยไป 5 นัดโอกาสเข้ารอบแทบจะ 100% ก็ว่าได้ครับ ในขณะที่ลิวเนี่ยแข่งมา 7 นัดแพ้ไปถึง 4 นัดชนะแค่ 3 นัดเท่านั้นซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าเกมนี้ไฟบวกน่าจะบุกไปเก็บ 3 แต้มที่บ้านของลิวได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ลิวชนะไฟบวก 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ลิวเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 50% ส่วนไฟบวกโอกาสชนะ 22% และโอกาสเสมอกัน 28% ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปไฟบวกหายใจสะดวกกว่าครับผม คู่ที่ 4 เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดซิตี้กราวด์รับการมาเยือนของเฟเรนซ์วารอสสโมสรจากฮังการีคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์รายการนี้แข่งมา 7 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 11 ประตูเสีย 7 ประตูเก็บไป 11 คะแนนอยู่ที่ 16 ครับ ขณะที่เฟเรนซ์วารอสเนี่ยแข่ง 7 นัดชนะ 4 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครยิงไป 12 ประตูเสีย 7 ประตูเก็บไป 15 คะแนนอยู่ที่ 7 ครับ ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ที่ 17 ครับ แข่ง 23 นัดเก็บไป 25 คะแนน ขณะที่เฟเรนซ์วารอสผลงานในลีกฮังการีเนี่ยอยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 19 นัดเก็บไป 34 คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดฟอเรสต์เพิ่งจะบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีกมา 2-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยฟอเรสต์ทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากฮังการีอย่างเฟเรนซ์วารอส10นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด ทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 6 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านต่อ 1 ลูกและน่าจะไหลลงมาที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 และน่าจะไหลลงมาที่ 2.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งเฟเรนซ์วารอสดีกว่าครับ โอเคแหละว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยฟอเรสต์อาจจะดีกว่าเฟเรนซ์วารอสก็จริงครับ แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของประสบการณ์บนเวทียุโรปเนี่ยเฟเรนซ์วารอสไม่ได้เป็นรองนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยครับ และถ้าเทียบเคียงจากผลงานในรายการนี้เนี่ยถือว่าเฟเรนซ์วารอสฟอร์มดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ จากการแข่งมา 7 นัดเฟเรนซ์วารอสยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเฟเรนซ์วารอสจะบุกไปเยือนถิ่นนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแต่เชื่อว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเฟเรนซ์วารอส 2-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่นอตติงแฮมฟอเรสต์จะชนะเนี่ย 60%ส่วนเฟเรนซ์วารอสโอกาสชนะ 15% และโอกาสเสมอกัน 25%ครับ ซึ่งแอดมินก็ขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ค่อนพ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเฟเรนซ์วารอสไม่น่าแพ้ครับผม คู่ต่อมาพานาธิเนกอสสโมสรของกรีซจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าเตะกันเวลาตี 3ครับ พานาธิเนกอสตอนนี้แข่งมา 7 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 10 ประตูเสีย 8 ประตูเก็บไป 11 คะแนนอยู่ที่ 19 ครับ ขณะที่โรม่าเนี่ยแข่ง 7 นัดชนะ 5 นัดแพ้ 2 นัดยิงได้ 12 ประตูเสีย 5 ประตูเก็บไป 15 คะแนนอยู่ที่ 6 ครับ ส่วนผลงานในลีกสูงสุดของกรีซเนี่ยพานาธิเนกอสอยู่ที่ 5 ครับ แข่ง 17 นัดเก็บไป 26 คะแนน ขณะที่โรม่าผลงานในกาโชเซเรียอิตาลีอยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 22 นัดเก็บไป 43 คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมา 3 นัดเนี่ยปรากฏว่าโรม่าไม่ชนะพานาธิเนกอสเลยครับ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปในรายการนี้เมื่อปี 2010 ก็คือ 16 ปีที่แล้วโน่นเลยครับ แล้วก็เป็นพานาธิเนกอสที่เอาชนะโรม่าได้ทั้งไปและกลับครับ นัดแรกพานาธิเนกอสเปิดบ้านชนะโรม่าไป 3-2 ส่วนเกมที่2เนี่ยพานาธิเนกอสก็บุกไปย้ำแค้นโรม่าได้ในสกอร์เดิมครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังชมรายการเนี่ยพานาธิเนกอสชนะ 4 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมออะโตรมิตอสในเกมลีกมาแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยพานาธิเนกอสทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 7 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างโรม่าเนี่ย10 นัดหลังสุดรายการชนะ 6 นัดแพ้ 3 นัดเสมอ 1 นัด ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเอซีมิลานในเกมลีก1-1 นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโรม่าทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 3 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โรม่าต่อ 0.5 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 2.5 และน่าจะไหลลงมาที่ 2.25 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งโรม่าดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรายการนี้ถือว่าโรม่าทำได้ดีกว่าพานาธิเนกอสนะครับ คือตามที่เรียนข้างต้นครับว่าโรม่ารายการนี้แข่งมา 7 นัดชนะไปถึง 5 นัดแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้น ในขณะที่พานาธิเนกอสเนี่ยแข่งมา 7 นัดชนะแค่ 3 นัดเองครับ ส่วนตัวมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าโรม่าจะบุกไปเยือนถิ่นพานาธิเนกอสแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้โรม่าชนะพานาธิเนกอส 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่พานาธิเนกอสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 20% ส่วนโรม่าโอกาสชนะ 55% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับลั่นครับว่าไปโรม่าได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ที่ 6 เรอัลเบติสสโมสรของสเปนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์คู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 3ครับ ในรายการนี้เรอัลเบติสเนี่ยอยู่ที่ 8 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้แค่นัดเดียวยิงได้ 11 ประตูเสีย 6 ประตูเก็บไป 14 คะแนน ขณะที่เฟเยนูร์ดอยู่ที่ 26 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 2 นัดแพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 10 ประตูเสีย 13 ประตูเก็บไป 6 คะแนนครับ ส่วนผลงานในลาลิก้าสเปนตอนนี้เรอัลเบติสอยู่ที่ 6 ครับ แข่ง 21 นัดเก็บไป 32 คะแนน ขณะที่เฟเยนูร์ดผลงานในลีกฮอลแลนด์เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 20 นัดเก็บไป 39 คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการในเรอัลเบติสชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด แต่ว่า 2 นัดหลังเบติสแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกแพ้อาราเบสในเกมลีกมา1-2 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเรอัลเบติสทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ฝั่งผู้มาเยือนจากฮอลแลนด์อย่างเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม 10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยเสมอ 2 นัดแพ้ 4 นัดชนะไป 4 นัด 2 นัดหลังเฟเยนูร์ดชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเนี่ยเฟเยนูร์ดเพิ่งจะเปิดบ้านอัดเฮราเคิลส์ในเกมลีกไป 4-2 ครับส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยเฟเยนูร์ดทำกำไรได้แค่ 2 นัดขาดทุนไป 8 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เรอัลเบติสเจ้าบ้านต่อ 0.75 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 1 ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งเบติสดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงเฉพาะผลงานในรายการนี้ถือว่าเบติสฟอร์มดีกว่าเฟเยนูร์ดนะครับตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยรายการนี้แข่งมา 7 นัดแพ้ไปถึง 5 นัด ชนะแค่ 2 นัดเท่านั้นครับ ในขณะที่เรอัลเบติสเนี่ยแข่งมา 7 นัดแพ้แค่นัดเดียวชนะไปถึง 4 นัดด้วยกันครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมเรอัลเบติสได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากเนเธอร์แลนด์ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เรอัลเบติสชนะเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เบติสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 58% ส่วนเฟเยนูร์ดโอกาสชนะ 18% และโอกาสเสมอกัน 24% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่เรอัลเบติสไม่คิดมากครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างม้าขาวสตุตการ์ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยังบอยสโมสรจากสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 3ครับสตุตการ์ดในรายการนี้แข่งมา 7 นัดชนะ 4 นัดแพ้ 3 นัดยิงได้ 12 ประตูเสีย 7 ประตูเก็บไป 12 คะแนนอยู่ที่ 13 ครับ ขณะที่ยังบอยส์เนี่ยแข่ง 7 นัดชนะ 3 นัดแพ้ 4 นัดยิงได้ 8 ประตูเสีย 13 ประตูเก็บไป 9 คะแนนอยู่ที่ 23 ครับ ส่วนผลงานในบุนเดสลีกาเยอรมันตอนนี้สตุตการ์ดอยู่ที่ 5 ครับแข่ง 19 นัดเก็บไป 36 คะแนน ขณะที่ยังบอยส์ผลงานในลีกสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่ 6 ครับแข่ง 21 นัดเก็บไป 29 คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา 6 นัดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ 3 นัด นัดล่าสุดเจอกันในรายการนี้เมื่อปี 2024 เนี่ยเป็นสตุตการ์ดที่เปิดบ้านถล่มยังบอยส์ไป 5-1 ครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังสุดท้ายการเนี่ยสตุตการ์ดชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด นัดล่าสุดทัพม้าขาวบุกไปเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในเกมลีกมา 3-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยสตุตการ์ดทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากสวิตเซอร์แลนด์อย่างยังบอยส์เนี่ย10นัดหลังสุดท้ายการชนะแค่ 2 นัดแพ้ไป 8 นัด 7 นัดหลังยังบอยส์แพ้รวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถูก FC ทูนอัดในเกมลีกมา 4-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดที่ว่าเนี่ยยังบอยส์ทำกำไรไป 2 นัดขาดทุน 7 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้สตุตการ์ดเจ้าบ้านตอน 1.75 ครับขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ 3.25 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งยังบอยส์ดีกว่าครับ โอเคแหละว่าผลงานที่ผ่านมาของยังบอยส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ว่าผลงานในรายการนี้ของสตุตการ์ดเนี่ยก็ใช่ว่าจะเลิศหรูอลังการขนาดนั้นนะครับคือโอเคแหละว่าถ้าพูดแค่เรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยโอกาสที่ยังบอยส์จะคว้าชนะนี้อาจจะน้อยกว่าเจ้าบ้านก็จริงครับแต่ก็ยังเชื่อว่าด้วยประสบการณ์บนเวทียุโรปของยังบอยส์เนี่ยพวกเขาไม่น่าจะแพ้สตุตการ์ดขนาดที่จะเกิน 1 ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาคิดว่าคู่นี้น่าจะมีประตูทั้งสองฝั่งจนสกอร์พอจะทางสูงได้เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้สตุตการ์ดชนะยังบอยส์ 3-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่สตุตการ์ดเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 72% ส่วนยังบอยส์โอกาสชนะแค่ 10% เท่านั้นและโอกาสเสมอกัน 18% ครับ ซีแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปยังบอยส์บุกสอยม้าขาวครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับคู่แรกให้อยู่แอสตันวิลล่าที่สกอร์สูงครับคู่ที่2ให้ไปเซลตาบีโก้ที่สกอร์สูงคู่ที่3ให้ไปไฟบวกที่สกอร์สูงคู่ที่4เนี่ยให้ไปเฟเรนวารอสที่สกอร์ต่ำครับคู่ที่5ไปโรม่าที่สกอร์สูงคู่ที่6ให้อยู่เรอัลเบติสที่สกอร์สูงและคู่สุดท้ายไปยังบอยส์ที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผมเอาคือทีมเยือนหลายเทบันเนี่ย และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ